ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดเด้อ สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเก้าครับ มื้อนี้ออกมาหน้ามาเบิ่งปลาแห้งปลาคอน มีแต่ปลาน้อยปลาเข็ง กับ ได้อุปกรณ์มานี่ สิมาตัดกล้วย พูดครับ กล้วยแก่แล้วจะเอาไป ฉาบ มันเป็นกล้วย กล้วยหักมุกครับนี่ ปลูกไว้กับคันนา ข้างพุ่นก็มี กล้วยหักมุก มันมีแบบ ลูกเขียวๆเข้มๆ กับ กับมีแบบนวลๆนะครับหักมุกอ่ะ เดี๋ยว ที่จะได้ตัดมือเดียวเลยนะครับ วิธีการตัดเด้อครับนี่ บ่ได้เอามีดเด้นี่เอาใบเลื่อยเอาเลื่อยนี่ ตัดใบเอาก่อน โอ้ยตัดบ่ถนัด เราก็ต้อง เพื่อว่าบ่ให้มันหัก บ่ให้มันตกลงพื้นมัน สิเสียครับ นี่ เลื่อยอย่างนี้ นี่ เดี๋ยวนะ เราก็ดึงออกมาเลยนี่ มันก็จะค่อยๆลงเห็นไหมครับ นี่ มันจะที่บอกกระแทกพื้น แบบนี้เราต่อไม้ยาวๆนี่ ไปหาซื้อกล้วยอยู่ถึง หลังคาบ้านหลังคาอย่างนี้เราเราสามารถตัด เฮ็ดแบบนี้แหละครับ เกาะ ลบลงมาเพื่อบ่ให้หลังคาเขา เสียหายได้ครับ อันนี้มือเดียวครับ อืม หักมุก ตัดมาแล้วครับ นี่ กล้วยนี่ฉับ สีสันสวยงามมากครับ เหลืองงามเลยครับ นู่นตรงนู้นมี กล้วยน้ำว้าอีกเครือหนึ่งเดี๋ยวจะไปตัดเด้อครับผม เดี๋ยวกล้วยน้ำว้าอีก เครือหนึ่งเครือน้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหวี ปลูกไว้บนคันเทนา นี่ครับมุก แค่นี้ก็พ่อฉาบครับ พอได้ขาย เอาละครับแค่นี้ก่อนด้วยครับสวัสดีครับ